ไปละเด้อไปละเด้อ ไปละเด้อไปละเด้อ ไปละเด้อ <laughs> มิ่งกลับขึ้น กลับขึ้นกลับขึ้น กลับขึ้นกลับขึ้นมามาลูกมา มาเร็วๆนั่น
ช้าง ช้างหนูไปไหน
มิ่ง
โอ้อยู่ตรงนั้นแหละ ให้กวาดให้เสร็จเร็ว
เออ สวัสดีค่ะแฟนคลับ FC ทุกท่านค่ะ ดูตัวป่วนป่วนอีหยังกระดอกกระเดีย เอาอีกแล้วตัวป่วนเลย นี่กัน รถไต่ถังครับรถไต่ถังผมเริ่มแล้วครับผมจะเล่นแล้วครับ จับจองนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ โอ้ย ผมเริ่มแล้วครับผมเริ่มแล้ว จับจองมองหาที่ยืนดูนะครับ <laughs> เอ้ยแน่ เฮ็ดจังไรบัดนี้ สองอย่าง ครับ เล่นนาทีเดียวกันเอา คน เล่นแล้วครับผมเล่นแล้วครับ วันนี้ทั้งวันผมไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ กินครับกิน วิตามินซีครับ เอาแล้วก็ถอยไปเหยียบ ฝาบาทพ่อใหญ่ตีนพ่อใหญ่พริก <laughs> แน่แน่สายสีรุดสายสีรุดเฮ้ยนั่นรุดแล้วเห็นบ่ เสียก <laughs> เอา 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 ตัวปวนตัวปวน ปวนหมักย่างแห้งแล้ววะ ปวนย่างคัก ไต่ถังเริ่มแล้วครับ สั่งไต่ถังแล้วเนาะ อืม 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 โอ้ยเนาะ มาเล่นเถอะครับ ไปเล่นอีหยังนี่อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆผุ่นผุ่นไปหาแม่ไปผุ่นไป ผุ่นผุ่นแม่ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วไปผุ่นผุ่นแม่ปล่อยแล้วลูก โอ้ย ไม่กันสั่นกับสมซื่อสั่นแท้แท้สั่นแท้แท้ พังหมดแล้ว ตาเอ้ยตามิ่งพังหมดแล้วลูก โอ้ อาบน้ำได้บ่นั่น เห็นน้ำว่ามันจะแล่นหนีตีนั่น จ้องแล้วครับผมจ้องแล้วครับผมจ้องแล้วครับหากินครับหากิน ที่ไปใส่ครับที่ไปใส่อย่าไปเด้อ ไปใส่ ไปไหนครับไปไหน ไปละเด้อไปละเด้อ ไปละเด้อไปละเด้อ ไปละเด้อ <laughs> มิ่งกลับขึ้น
อะไรลูกมา ไปไหน
กลับขึ้นกลับขึ้น กลับขึ้นกลับขึ้นมามาลูกมา มาเร็วๆนั่น
ช้าง ช้างหนูไปไหนไปไหน
โอ้ย
กลับเลย
กลับขึ้น กลับขึ้น กลับไปพุ่นกลับไปพุ่น
มันก็ไม่เข้า
ไปแล้วไปแล้ว
มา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 
โอ้ยเนาะ เอา แล่นไปทั่วทีบทั่วแดน เอา
เขาจะมามัดมันมาผูกไปแล้วเขาออกจากคอไง
พุ่นไปแล้วเด้อ ระวังเด้อครับระวังเด้อ เมียง
โอ้อยู่ตรงนั้นแหละ ให้กวาดให้เสร็จเร็ว
เออ
อยู่ตรงนั้นแหละ
นั่นนั่นนั่น นั่น นั่น เอาไว้หันละเอาไว้หันละเดี๋ยวไปกวดเอง เออนั่นนั่น ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เมียง
เอาไง
<laughs> ผมบ่ได้ฟังฟ้าละครับผมพุ่น
มันวิ่งแง่แบบนี้มันวิ่งไล่
เออ
ไอ้ดูถ่ายดู
งานนั่นนั่นนะ มิ่งเอ้ มิ่ง โอ้ย พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วมิ่ง
วิ่งไล่ วิ่งไล่เนี่ย
มาเด้อมาเด้อมิ่ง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  พอแล้วลูกพอแล้วมามามาโอ้ยนอ
ทางที่เด็กดื้อ ไฮเปอร์มาก
หืมหืมหืม
ออกกำลังกายเลย
เออ บ่ว่ากะสร้างแล้วหอบแล้ว พุ่น ไปเด่นไปเล่น น้ำกับพ่อใหญ่พริกแล้วไปเล่นขี้ตมได้บัดนี้ พอแล้วครับพอแล้วมิ่งมิ่งผุนแม่เพิ่นโอ้ย เออ พอแล้วลูกพอแล้ว ขุดจนว่าเป็นบ่อเหมือนแล้ว พุ่น ถูกใจ อืม อ่ะถูกใจถูกใจ พุ่น เอาบนลูกบนเอาบนสูงสูง บนสูงสูง อืม อืม เอา มาแล้วมาแล้วมามา แม่พุ่น แม่ตั้งท่าขั้น ขั้นคักขั้นแน่ อืม อืมอืมอืม อ่า อ่า ดื้อครับผมดื้อครับ ไปแล้วผมดื้อไปแล้วผมดื้อ เออ ไปหับของกินแล้วปุ่นปุ่น ปุ่นอุ้ย ว้ากินได้บ่ครับกินได้บ่ อืม อืมปุ่น เตะดิน โอ้เล่นดิ โอ้โหเอาเล่นเล่นคักๆ นั่น นั่น เออเออมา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  มา อืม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  เอา คือเก่าเหรอวะ <laughs> เอาหลบหลบหลบฝุ่นก่อน เออ เออ ไก่ไก่มาเคลียร์อันนี้เจ้าแล้ว โอ้โห โอ้ก็ขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ดูดูดูโอ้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 เต็งลูกเต็งลูก โอ้ พอแล้วลูกพอแล้ว อืมนั่น <laughs> เออคือเขาเต็งหัว ฝุ่นฝุ่นฝุ่นเบิงเบิง ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ โอ้ยพบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ